สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคต
เมื่อฟ้าเมตตาส่งแม่มาจากสวงสวรรค์ เคียงข้างราชันภูมิพลพระพันปีหลวง พระองค์เป็น
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงพิธีเปิดของคณะสีแดงค่ะ
ดไทยทั้งมวล ทรงตรัสจะเคียงพ่อหลวงสร้างสุขทั่วไทยทุกคน
สีโรเมเทพเทวานัง พระหลักเมืองเทวานัง พระภูมิเทวานัง ทีปะทูปะจะบุผัง สักการะวันทนัง อานุรักขันตุ อาโรหเยนะ สุเขนะจา
กรุงเอ๋ยกรุงศรีอยุธยา ทัศนา ปูชนียสถาน อิฐเก่าๆเหล่านี้ มีตำนาน วาดวิมานบนดิน ทินรา ชัน คนกรุงเก่าเล่าให้ฟัง วัดเวียงวังดังสวรรค์ น้ำรอบมีขอบคัน กำแพงกันป้องกันภัย ล้นเกล้าเจ้าทองครองน ครสุขสดใส ชื่อเสียงท่าเกรียงไกร แผ่ขยายพระบารมี สองพันสวรรคตโศกสลดทั้งกรุงศรี ความรักสามัคคีเสนาบดีเสื่อมทรามลง ข้าศึก จึงฮึกหาญมารุกรานเพื่อประสงค์ไม่ให้ไทยมั่นคงซ้ำยังส่งไส้ศึกมา ศัตรูอยู่นอกรั้วคุณนางมัวสนุกสนาน ไส้ศึกส่งสัญญาณข้าศึกผ่านเข้าสบาย ทัพโจรปล้นธานินเผาทรัพย์สินจนเสียหาย ก็ทนไปมากมาย ถูกร้อยไว้เป็น เฉลย อดีตปัจจุบันคล้ายคลึงกันพี่น้องเอ๋ย จะเทียบนำเปรียบเปรยตามที่เคยรู้เห็นมา คนซื่อฝีมือดี มักจะมี คนอิจฉา ย้ายไปให้ไกลตาเพราะเหตุว่าชอบขัดใจ ความรักสามัคคีเป็นสิ่งดีทุกสมัย แบ่งสรรปันน้ำใจ เป็นผู้ใหญ่เอื้ออาทร อิฐเก่าที่เราเห็นอยู่ไว้เป็นอนุสรณ์มองไปใจสะท้อน ภาพมาลน ถึงปัจจุบัน
กูพระยาตากสินขอลั่นสัตวาจา ว่ากูจะกอบกู้บ้านเมืองของกู ให้เป็นปึกแผ่นดังเดิม และกูจะไม่ยอมให้ไออีล่าไหน มาทำลายแผ่นดินของลูกหลานกู
และนี่คือ เลือดเนื้อของบรรพบุรุษที่หล่อหลอมรวมกัน จนกลายเป็นผืนแผ่นดินไทย
อ่าขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงพิธีเปิดของคณะสีแดงนะคะ